ชักว่าวเถอะเอ้ยชักว่าวเถอะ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 
ชักว่าวเถอะ
สวัสดีครับ ผมแมนนะครับรายการ And then นะครับหลังจากที่เจอผมก็จะรู้นะครับว่ารายการผมเป็นรายการที่จะพามาดูไลฟ์สไตล์ของผู้ชายนะครับวันนี้จะพามาดูอะไรนั้นนะครับขอบอกเลยว่าวันนี้เป็นกิจกรรมนะครับที่สืบเนื่องกันมาตั้งแต่สมัยก่อนพุทธกาลนะครับเป็นกิจกรรมที่ เรียกได้ว่าเป็นกุญแจสำคัญในการหยุดยั้งอาชญากรรม แล้วก็สิทธิสตรีได้เลยนะครับทำให้คดีข่มขืนลดน้อยลงปัญหาการทำแท้งหมดไปนะครับผมปัญหานอกใจก็ไม่มีอีกต่างหากนะครับผมวันนี้เราจะพามาดูการชักว่าวกันครับ
Well, I'm so above you, and it's plain to see, but I came to love you anyway. So you pull my heart out, and I don't mind bleeding. Any old time you keep me waiting, waiting, waiting. Oh, oh, oh. I got a love that keeps me waiting. Oh, oh, oh. I got a love that keeps me waiting. I'm a lonely boy. I'm a lonely boy. Oh, oh, oh. I got a love that keeps me waiting.
วันนี้นะครับก็จะพามาสัมผัสกับกิจกรรมอย่างหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าผู้ชายจริงๆนะครับนั่นก็คือการชักว่าวนะครับการชักว่าวนี้ เป็นสิ่งที่ ที่ดีนะครับที่ดีงามเป็น อาวุธที่พระเจ้าประทานมาให้เรานะครับให้เราต่อสู้กับความเงียบนะฮะผมอยากจะบอกว่าจากที่ผมไปสืบค้นข้อมูลมานะครับพบว่าการชักว่าวนี้มีมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อย ปีที่แล้วถ้าเกิดเทียบก็คือก่อนสมัยพุทธกาลอีกนะครับแสดงว่า มนุษยชาติเราเริ่มชักว่าวตั้งแต่ สามารถชักได้เลยทีเดียว ก็เริ่มชักว่าวกันเลย ด้านหลังผมนะครับ ก็จะมีว่าวเยอะแยะมากมายนะครับ <laughs> นี่คือนี่คือเหล่าบรรดาว่าวนะฮะผมที่ รอ ให้เราไปชักนะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าว่าวเป็นยังไง ตอนนี้ผมอยู่ที่งานเทศกาล ว่าวนานาชาติ สองพันสิบสาม นะครับ จังหวัด Songkhla นะครับ ที่บริเวณสระบัวนะครับ มีว่าวเยอะแยะมากมายนะครับ ที่มาแสดงกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันว่าจะเป็นยังไง เรามาทำความรู้จักกับว่าวจริงๆนะครับ แล้วก็จะมารู้จักกับการชักว่าวที่แท้จริงด้วย โอเค ไปกัน เห็นว่าวสวยๆเยอะแยะมากมายนะครับ ผมชักได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ แล้วแต่นะครับว่าวเล็กว่าวใหญ่แล้วแต่นะครับ พามาหา professional ทางด้านการชักว่าว <laughs> นะครับผมสวัสดีครับลุง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลุงชื่ออะไรครับ
จรัสวงศ์ทวันครับ
อันนี้ว่าวที่ลุงถือนี่เขาเรียกว่าวอะไรครับ
ว่าวสายครับว่าวสาย
โหนี่ยาวมาก ยาวมากฮะ
นะยาวครับ
ยาวขึ้นไปแบบเสียดฟ้าเลยฮะ
ก็ ประมาณเจ็ดสิบกว่าตัว
เวลาเอาขึ้นไปข้างบนฟ้านี่ยากไหมครับลุง
ก็ยาวเป็นกิโลฮะ
อืม เราต้องเราต้องใช้ลมแรงประมาณไหนฮะลุง
ลมประมาณ ยอดไม้ไหวๆช่วงนี้เป็นเวลาที่ว่าเหมาะสำหรับการเล่นว่าวเพราะว่าวลมมันนิ่ง
อ๋อ ช่วงเดือนนี้ใช่ไหมฮะ
ลมมันนิ่ง ฮะ
อืม
ไม่ใช่ยุคช่วงเดือนนี้ตอนนี้ครับเฉพาะตอนนี้
อ๋อตอน ตอนเย็นนี้ใช่ไหมสี่โมงครึ่งเนี่ยนิ่งที่สุด
ครับ เนี่ยเหมาะเหมาะมากเลยจะขึ้นว่าวตัวไหนก็ได้ขึ้นได้หมดเลย
เหมาะเหมาะที่สุด อืม
ทุกทุกท่านทราบไหมฮะตอนนี้คุยกับใครอยู่ฮะ
ครับ
เนี่ยฮะตำนานว่าวตัวจริงของประเทศไทยครับตัวจริงเสียงจริงครับคนที่เก่าแก่สุดในวงการว่าวและคนที่ทำว่าวใหญ่ๆของประเทศไทยเรา
อืม
คือคนนี้เลยฮะคนที่เก่าแก่แล้ว
อืม คือ
ว่าวงูที่ใหญ่ที่สุดในโลกอะรู้ไหมใครคนทำ
ก็ทำว่าวใหญ่ที่สุดในโลก ก็คือเนี่ยฮะ คนทำคือคนนี้เลยฮะ
ลุงคนทำเหรอครับ
นี่คือผมเอง
เบื้องหลัง
อ๋อ
เบื้องหลังการสำเร็จแต่ละบุคคล
เนี่ยฮะ
ผมมือให้เลยครับ สุดๆจริง
ผมถึงบอกว่าอะไรทุกอย่างมันอยู่ที่ว่าความสามารถของเรา
ๆฮะ
ครับ
ความสามารถที่เราจะ ทำอะไรให้เปลี่ยนมันขึ้นมาเป็นประโยชน์
ใจสู้ส่วนหนึ่งด้วยฮะลุง
เขาถึงได้บอกว่า
ความตั้งใจ
ความตั้งใจ
ครับ
ฮะ
แล้วความรักของการเล่นว่าว
อืม
เราไม่ต้องกลัวว่าฝนตกฝนตกคุณจะหนีเข้าเต็นท์ไม่ใช่
ครับ
ถ้าฝนตกปั๊บมีลมคุณรีบออกมาเล่น คือคนที่อยู่ในเต็นท์มาดูแล้วอย่ามาดูว่าวเมื่อฝนตก
อืม ฮะ
คุณก็เข้านักว่าวก็ไปอยู่ในเต็นท์หมดแล้วเขาจะดูอะไรอ่ะ
อ่าฮะ
อืม
เราต้องออกมา
ใช่ฮะ
แสดงความสามารถแสดงว่าเออว่าวเรานี่ขึ้นได้ฝนตกก็เล่นได้
ใช่ เพราะเราเป็นคนเล่นว่าวตัวจริง
นี่ อ่าเพราะคนที่อยู่ในเต็นท์ก็เอาให้หาฝนตกมันเล่นได้อ่านี่มันต้องเอาจุดนี้แล้ว
อืม
คำ
ฝรั่งก็ต้องยอมรับผมอยู่ข้องว่า จรัส number one
นี่ฮะ
อืม
คำเนี่ยฮะคำว่าชาติไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับของจริงครับ นี่แหละฮะ
อืม นี่ผมโชคดีมากเลยนะที่เดินมาเจอ
นะคุณโชคดีอะที่ว่าเรามาเจอผมอะ
ลุงจรัส ครับผม คุณลุงจรัสเทพเจ้าแห่งว่าวนี้ผม ยอมรับนับถือแกอย่างหนึ่งครับว่าแกใจสู้มากแม้ว่าโลก ปัจจุบันนี้จะเปลี่ยนไปสักแค่ไหนนะครับลุงจรัสก็ยังยืนหยัดนะครับแล้วก็ มั่นใจ สู้ด้วยสิ่งที่ตัวเองทำได้ดีนะครับแล้วก็ดีจริงๆครับแกไปแข่งมามากมายทั่วโลกนะครับด้วยว่าวที่แกทำนะครับแกสามารถเดินทางมาได้รอบโลกแล้วก็ได้ไปเห็นอะไรต่างๆมากมายนะครับไม่รู้ว่าเราเราที่ ใช้โทรศัพท์ไร้สายใช้อินเทอร์เน็ต Wi-Fi อยู่ไม่มีสายเชือกว่าวอย่างนี้จะได้ไปอย่างนั้นไหมก็ไม่รู้นะครับ ผมว่าแกสู้มากครับ
คนเล่นกันน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆเพราะว่า ต่อห่วงยางมา
พี่พี่พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อสัญญาครับเป็น
พี่สัญญา
เป็นกรรมการบริหารสมาคมนักบินว่าวประเทศไทยหลายๆคนคิดว่างานว่าวมีที่ไหนบ้าง
ครับ
มีแค่ประเทศไทยที่เดียวไหมที่เล่นว่าว
เอ่อ ถ้าถ้าเกิดตอนแรกผมก็คิดอย่างนั้นครับ
ใช่ครับโดยส่วนใหญ่แล้วคนหลายๆคนน่ะก็คือเขาคิดว่าในเมืองไทยมีแค่ที่นี่ที่เดียว
อืมครับ
หรือแค่เมืองไทยประเทศเดียวจริงๆแล้วไม่ใช่ครับ
ฮะ
จริงๆแล้วมีทั่วโลกครับ
ว่าวนี่มีทั่วโลกเลย
งานว่าวอ่ะมีแทบทุกสัปดาห์ทั่วโลกและงานว่าวของประเทศไทยเราใครๆก็อยากมาครับยิ่ง Songkhla นี่ทททบอกเลยว่าอยากจะสนับสนุนอยากให้เป็นพื้นที่ที่เล่นว่าวที่ชัดเจนเลยเพราะว่า
ครับ อยากให้เป็นหลักในการในในในเรื่องว่าวเลยอ่าฮะ
ใช่เป็นเป็นอีกที่หนึ่งเลยใช่เพราะว่าเป็นสถานที่ที่ดีมากๆใช่ครับเพียบพร้อมหมดทุกอย่างอาหารการกินทุกอย่างสถานที่ท่องเที่ยวคนอยู่ใกล้เพื่อนบ้านสิงคโปร์มาเลเดินทางมาสะดวกสายการบินก็พร้อม
location อะไรก็ดีนะพี่นะ อืม อืม องค์ประกอบครบเลย
ครบเลยฮะครบวงจรเลยที่นี่ สนามหลวง
ครับ
หนุ่มๆอย่างเงี้ย
ครับ
เล่นว่าวไม่เป็น
อืม
เล่นว่าวปกติคือเราต้องวิ่งเข้าหาลมใช่ป่ะว่าวจะอยู่ด้านหลังแต่
ใช่ฮะ ฮะ
เยอะเลยครับที่สนามหลวงวิ่งวนเป็นวงกลม
อืมแล้วมันจะขึ้นได้ไงนะพี่เนาะ
ถูกต้องครับ
<laughs> เหนื่อยเปล่า
วิ่งแล้วก็ว่าวลากกับพื้นไปเรื่อยๆ
ๆอืม
เขาไม่เคยได้หันมามองเลย
โอ้
ก็ตลกดี
เนี่ยเดี๋ยวขอบคุณพี่สัญญามากครับ
ได้ครับยินดีครับ
เดี๋ยวให้พี่สัญญาทำงานต่อนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
แล้วเดี๋ยวผมขอเดินชมบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ
ได้เลยครับ
โอ้วันนี้
มีอีกเยอะแยะเลยฮะลองชมดูเลยฮะ
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้นะครับมี กูรูมากมายนะครับที่พร้อมจะให้ความรู้เรานะครับผมในเรื่องของการชักว่าวนะฮะและก็มีอีกหนึ่งคนที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมเป็น ทีมงานของเราที่ ผมส่งมาสอบถามความคิดเห็นของ คนที่เล่นว่าวอยู่นะครับผมแล้วก็เป็นคนที่คลุกคลีกับการชักว่าวมาทั้งชีวิตนะครับหมกมุ่นกับการเหลานะฮะมาช่วยชีวิตและปัจจุบันนี้ก็ยัง เหลาอยู่นะฮะผม ไปเจอพี่ทองเลยครับ
ตอนนี้ครับก็จะหา น้องๆสักคนหนึ่งครับมาสัมภาษณ์หน่อยเกี่ยวกับการชักว่าวนะครับ ว่าน้องเขารู้สึกยังไงครับ คือคืนครับเด็กๆให้ความสนใจกันเยอะนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาหาสอบถามความคิดเห็นของเยาวชนของชาตินะครับ ว่าคิดยังไงกับการชักว่าวนะ ไปดูกันครับ น้องชื่ออะไรครับ
ชื่อบอสครับ
ชื่อบอสอายุกี่ปีครับผม
สิบเอ็ดปีครับ
สิบเอ็ดปีแล้ววันนี้มาที่งานนี้ได้ชักว่าวยังครับ ยังแล้วน้องเคยชักว่าวไหม ไม่เคยชักหรอแล้วน้องอยากชักว่าวไหมครับ ทำไมอ่ะ
ไม่ชอบ
อ้าวแล้วมาทำไมเนี่ย
มันแข็ง
มันแข็ง มันแข็ง มันแข็งเหรอโอเคแล้วน้องคิดว่าต่อไปยังต้องมีการชักว่าวไหมครับ ยังมีอยู่ต้องอนุรักษ์ไว้ใช่ไหมครับขอบคุณน้องบอสด้วยนะครับพี่ว่าน้องคุณจะหัดชักนะฮัลโหลชื่ออะไรครับ เธอ เธอ แม่อยู่ไหนแล้วอ่ะ แม่อยู่ไหนแล้ว ชื่ออะไรบ้างครับ
กัด
การ์ดน้องการ์ด
ฟิตครับซันล่าครับ
ตาหวานจังเลยแหมวันนี้เป็นยังไงบ้าง
สนุก
สนุกชักว่าวสนุกไหม เอาทำไมน้องหัวเราะด้วยรู้สึกว่ารีแลกซ์ไหมสบายสบายไหม ชิวๆนะการที่ได้ชักว่าวนะ เป็นประเพณี เด็กๆเขามีความสุขนะครับยิ้มแย้มดีครับเราต้องอนุรักษ์ไว้นะครับการชักว่าวนะครับใช่ไหมน้องๆคุณทำไมมันหัวเราะเหมือนมีกิ้มกลุ่มกิ้มกลุ่มถามจริงนี่ชักครั้งชักครั้งแรกหรือเปล่า
หลายครั้งครับ
ชักหลายครั้งแล้ว
ที่บ้านก็ชัก
อ๋อที่บ้านก็ชักด้วยโอ้โหที่บ้านมีลานกว้างนะหรือว่าที่แคบ
ๆที่ใกล้ๆทะเล
อืมอ๋อบ้านอยู่ใกล้ทะเลอ๋อสบายนะ มีว่าวไว้ชักทุกวันเลยโอเควันนี้ขอบคุณน้องๆมาก หัวเราะคักน้องชื่ออะไรอ่ะครับ
มาครับ
กี่ปีแล้วครับ
แปดปีครับ
ตอนนี้ชักว่าวครั้งแรกเลยหรือเปล่าหรือว่า
ครั้งแรกบางสองสามครั้ง
เคยชักที่บ้านไหม
เคยครับ
แล้วชักว่าวรู้สึกรู้สึกไงมันมันมันแข็งไหมดึงยากไหม
ไม่ยากเท่าไหร่
อ๋อตัวนี้ที่เพิ่งซื้อตรงนี้นี่ใช่ป่ะเขาขายกี่บาท
เขาให้
และนี่คือน้องมาร์ค ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ โอ้ไม่พูดด้วยดึงอย่างเดียว ดึงตั้งแต่เด็กเลยนะครับน้องนี้ไม่บอกชื่อครับ เขาไม่คุยกับใครฮัลโหลน้อง อ่าชื่ออะไรครับ
ผมชื่ออิดครับ
เต้ครับ
เก่งครับจริงๆพอเขาบอกงานว่าวนี้เราจะนึกถึงใช่ไหมฮะ
คือเราผู้ชายอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
เราผู้ชายอุ้ยเรื่องว่าวเรา
ผมถนัดงานว่าวอยู่แล้ว
อ๋อ
ผมเลยต้องมาต้องมาดูว่าว
ประสบการณ์กี่ปีแล้วครับการว่าวนี้
ผมผมว่าวตั้งแต่มสองเฮ้ยไม่ใช่
มสองผมยังน้อยครับผมปสามครับข้างข้างหมอนะข้าง
อันนั้นไปอันนั้นเป็นการเด้าใช่ไหมพี่เพื่อนว่าวอีกที
อันนั้นมัน
ก็วันนี้มาถ่ายรูปกัน
อ๋อ
รูปในงานใช่งานว่าวก็ชอบผมเห็นเด็กเล่นว่าวกันเต็มเลย
ใช่ตั้งแต่เด็กเล็กๆเลยผมเห็นแล้วใจหายครับโอ้ตัวแค่นี้หัดละ
แต่ผมว่าเวลานี้มันไม่เหมาะครับมันต้องเป็นค่ำๆอารมณ์เปลี่ยวๆหน่อย
นี่ผมเจอเด็กคนนึงครับเขาบอกว่าเขาชักที่บ้านบ่อยมาก
ครับ
เขาถามผมถามว่ามาทุกอาทิตย์หรือเปล่าน้องอ๋ออ๋อก็ไม่ครับแต่ที่บ้านผมก็ก็เล่นครับผมก็ชัก
ถ้าชักกลางคืนต้องแนะนำเพื่อนผมคนนี้นะเขาไม่ค่อยพูดนะเขาชักอย่างเดียวเลย
ใต้ผ้าห่มหรือเปล่าครับ
อันนี้ต้องถามเอง
อ๋อนี่
ครับผม
มันเป็นเรื่องส่วนตัวของ skill ของแต่ละคนนะครับ ว่าจะมีทักษะยังไงใต้ผ้าห่มหรือว่าลอดขา หรือว่าอะไรอย่างนี้
จริงๆต้องตับหมู
ตับหมูด้วย
ตับหมูผ่าตรงกลางเลย
โอ้โห
ถ้าบ้านเรา
ขาวไหมขาวไหม
บ้านเราอยู่ Songkhla ครับต้องใช้ปลาหมึกตัวใหญ่ๆจะช่วยในการว่าวได้ดี
ปลาหมึกอ่ะทกเลย
คุณทองจะแนะนำปลาหมึกพันธุ์อะไรครับ
หมึกทกครับหมึกทก ของถนัดครับของถนัดดูจากมาตรฐานขอดูแขนหน่อยครับเราต้องดูประมาณโอ้โหนี่นี่เลยครับ นี่เลย คือบ่งบอกถึงร่องรอยประสบการณ์ว่าปอไหน เฮ้ยผมปสามนะ
ผมปหกแล้วกันครับ
ปหกโอ้นี่ตามมาติดๆโอเควันนี้ขอบคุณมากครับสามท่านนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับครับครับ
ครับ
มันบ่งบอกถึงว่าเด็กสมัยนี้นะครับ กับสังคมที่มัน เข้าถึงได้ง่ายนะครับ ทั้งสื่อทั้งอะไรอย่างนี้นะครับ ทำให้เด็กเรา เป็นผู้เป็นผู้ใหญ่ มากนะครับ ซึ่งผมตอนสมัยเด็กๆนี่ผมยังเล่นทรายเป่ากบวิ่งอะไรอย่างนี้อยู่เลย เดี๋ยวนี้เด็กๆเขาก็จะมี สื่อแท็บเล็ตมีอะไรอย่างนี้ครับเข้าถึงครับรูปภาพเว็บรูปต่างๆนะครับ ก็มันก็เหมือนกับดาบสองคมครับ เราที่เป็นผู้ปกครองเราก็ต้องดูแลเยาวชนของชาตินะครับ ดูแลให้ดีนะครับ
อันนี้ stunt kite นะครับผมเป็นว่าวกีฬาอีกแบบหนึ่งนะฮะผม ใช้สองมือเล่นนะครับ ดู เห็นแบบนี้นะครับใช้แรงเยอะมากนะฮะ หัวไหล่อะไรนี่คือว่าไปหมดนะครับเราต้อง เราต้องออกแรงเยอะมากนะ เสียงด้วยอ่ะ <laughs> เนี่ยเขาจอดแล้วนั่นน่ะ ลงจอดแบบอือ เอาแค่ด้วยโชว์เลยพี่โอ้โห นี่คือการเทคตัวขึ้นมาของว่าว stunt kite นะครับ กว่าจะเล่นเก่งขนาดพี่นี่นานไหมพี่
ก็แล้วแต่คนนะ
อ๋อ
แล้วแต่ว่าทักษะกับความใจกล้า
อ๋อ
ขยันเล่นมันก็เร็ว อันนี้ไม่มีไม่มีข้อจำกัดว่าเท่าไหร่ บางคนเล่นสิบห้าทีก็เป็นเลยก็มี
โอ้นั่น
ความจริงแล้วเล่นง่ายกว่าว่าว สายเดียวนะ
อืม
เพราะว่าอันนี้เรา control ได้เหมือนขี่จักรยานอ่ะ
อ๋อ
ถ้าลมแรงๆแล้วเดินถอยหลังด้วยมันก็จะบวกให้แรงขึ้นอีก
อืม
สั่งจอดก็ได้สมมติว่าจะต้องจอดเดี๋ยวนี้เราก็เดินเดินหน้าเข้าไปหามันอย่างนี้
อ๋อ ไม่เชือกมันหย่อนใช่ไหมฮะ
ฮะ โอ้โห อันนี้ง่ายๆไม่ยากอะไร อันนี้ธรรมดาเบสิกฮะใครๆก็เล่นได้ แต่หมายต้องฝึกหน่อยนะ ไม่ยากเกินไปตัวอย่างนี้เนี่ยไม่กี่พันบาท
อืม
ตัวนี้ธรรมดาพันสองพันสามพันสี่พันห้าพันมี
ครับผม ขอบคุณครับพี่ ว่าวนี้แบ่งเป็นสามประเภทนะครับ หลักๆนะครับหนึ่งก็คือว่าว
ใช่ใช่
วัฒนธรรมนะครับ ก็จำพวกว่าวจุฬาว่าวปักเป้าอะไรอย่างนี้นะครับ มีการแข่งขันสู้กันนะครับ อย่างที่สองนะครับก็คือ ว่าวแฟนซีว่าวแฟนซีก็อย่างที่เห็นเห็นกันนะครับ มีรูปนู่นรูปนี่รูปสัตว์อะไร เท่าที่เห็นในงานนี้ก็มีละอยู่หลายตัวนะ อย่างที่สามนะครับอย่างสุดท้ายก็คือ ว่าวกีฬานะครับ ผมก็จะจำพวกใช้สองมือชักอย่างนี้นะ
ไปไหมเนี่ยหล่อเกิน
แล้วก็ดึงไปดึงมาสามประเภทนะครับ เพิ่งรู้วันนี้เหมือนกัน เกิดเป็นคนไทยตั้งนาน เชยใช่ไหม <laughs> ให้มาดูนะครับ ลองมาดูนะครับ คุณจะเห็นท้องฟ้าที่มี สัตว์สงวนสัตว์ป่าอยู่บนท้องฟ้ามากมายนะครับ ผมไม่รู้ ไม่เกินจริงเลยนะครับ มาวันนี้เจอทั้งหมีแพนด้าม้าน้ำนะครับ เสือโคร่งนะครับ อะไรต่างๆ สิงสาราสัตว์ไปอยู่บนฟ้ากันหมดนะครับ ผมเป็นท้องฟ้าที่จำลองสวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์มาอยู่บนฟ้าที่ Songkhla เลยก็ว่าได้นะครับ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ผมวันนี้ผมนะครับแมนรายการ And then นะครับ ผมลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ผมยังไงผมขอตัวไปชักว่าวก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ จะไปไหนอีกเรามาลุ้นกันนะครับ ผมยังไงผมขอบคุณมากที่ติดตามชมนะครับ ท่านที่ยังไม่รู้นะครับว่าจะติดตามเราที่ไหนนะครับ ผมแฟนเพจ Chonburi Channel นะครับ ผมข้างล่างนี้นะครับ เข้าไปกดติดตามได้เลยนะครับ ผมแล้วก็ในวันนี้เราลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ทิ้งท้ายด้วยประโยคเด็ดที่ว่านะฮะ ประเทศไทยนะครับ เรื่องชักว่าวไม่แพ้ชาติใดในโลก ชักว่าวเก่งที่สุดในโลกจริง ๆ ครับ มีตัวแทนด้วยนะครับไปครับ การชักว่าวนี้มัน มีประโยชน์มากนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ มันทำให้ เราฟุ้งซ่านน้อยลงนะครับ คือจะได้มีสมาธิไปทำอย่างอื่นนะครับ ผมพอคิด พอคิดมาก จดจ่ออยู่กับอะไร แล้วก็ชักว่าวซะนะครับ แล้วก็ทิ้งมันไปให้ความ กระสันมันออกไปให้หมดนะครับ ผมเราจะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นนะครับอย่างที่สองคือการชักว่าวนี้ สามารถ ลดอาชญากรรมในสังคมลงไปได้เยอะนะครับ โดยเฉพาะคดีข่มขืนอะไรอย่างนี้นะครับ จะหายไปนะครับ ถ้าทุกคนหันมาชักว่าวกันนะครับ ผมอย่างที่สามนะครับ ถ้าเป็นคนที่มีแฟนนะครับ แฟนไม่อยู่อะไรเงี้ย เคยเจอนะครับว่า แฟนไม่ชอบให้ชักว่าวอะไรเงี้ยฮะผมผมคิดว่ามันมันเป็นเรื่องดีกว่านะ ชักว่าวนี้อย่างน้อยๆนะครับ เราก็ ไม่ต้องไปเที่ยวผู้หญิงนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเอาเงินสองพันนั้น ไปชักว่าวนะครับ ผมคุณเสร็จสมอารมณ์หมายคุณแบมือดูเงินสองพันยังอยู่ในมือคุณนะฮะ <laughs> ว่าวนี้นะครับ สามารถเล่นได้หลายที่นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นที่โล่งนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นที่ลับตาคนหน่อยก็ดีนะครับผมอุปกรณ์ในการเล่นก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับ หาได้ง่ายๆหนึ่งก็คือกระดาษทิชชู่นะครับ แล้วแต่นะครับว่าจะมากน้อยขนาดไหนนะครับสองก็คือจะเป็นหนังโป๊นะครับ ชาติไหนก็แล้วแต่คุณนะครับ ผมไทยญี่ปุ่นจีนพม่าลาวเขมรอะไรก็แล้วแต่คุณนะครับแล้วแต่ชอบอย่างที่สามนะครับรีโมทไว้กด stop นะครับผมแล้วก็กอไปหน้ากับหลังอะไรเงี้ยฮะเผื่ออยากดูช็อตที่ต้องการนะอย่างบางทีช็อตนี้ชอบกลับไปดูซ้ำกลับไปซ้ำอะไรเงี้ย <laughs> การชักว่าวนี้บ่งบอกถึงลักษณะนิสัยส่วนตัวด้วยนะครับเท่าที่ผมสืบค้นข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมานะครับพบว่านะครับ มีการทำนายด้วยเหมือนกับเป็นลักษณะนิสัยเลย ถ้าชักว่าวธรรมดาของคุณลูดขึ้นลูดลงแบบ basic นะครับ ถ้าเป็นคนที่ชอบชักว่าวแบบนี้แสดงว่าเจ้าของเป็นคนที่รักความสุขสบายไม่ชอบความลำบากนะครับผมเป็นคนถนอมตัวโอเค อันนี้อันแรกยังพอรับได้ชอบชักว่าวโดยถูกับหมอนข้างราวกับเป็นใครสักคนหนึ่งอันนี้เป็นพวกที่จินตนาการสูงนะฮะชอบชักว่าวใต้ผ้าห่มอันนี้คุณเป็นคนคุณเป็นหนุ่มขี้กังวลนะมีเรื่องเล็กน้อยคิดมากอยู่เสมอนะครับแล้วก็ ชอบกางขากว้างๆและชักว่าวมีด้วยเหรอวะ เป็นคนรักอิสระนะครับไม่ชอบการผูกมัดนะครับโอ้เยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ข้อมูลเหล่านี้ที่ผมที่ผมเอามาอ่านให้ท่านผู้ชมฟังในวันนี้นะครับไม่ใช่ข้อมูลที่ลึกลับอะไรเลยนะครับผมแค่พิมพ์คำว่า ชักว่าวในช่อง Search Engine ของ Google เท่านั้นนะครับเจอแน่นอนนะครับลักษณะนิสัยจากการชักว่าวลองไปดูผมไม่บอกแล้วกันว่าอยู่ตรงไหนเดี๋ยวจะเป็นการชี้โพงให้กระรอกเปล่าๆนะครับ เอาเป็นว่าที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนะครับ มั่วเพนะฮะผม พูดมั่วทั้งนั้นนะครับ